โอ้ได้หินยิงไว้ดิดึงสวยครับ ไอ้เกือบล้มตาย ผมโดนแล้วตอนนี้ ดอกว่าวนะ ตายไปดิ ก็ไฟน้ำก่อนแล้วกันนะ ค่อยดันที่หลังเล่นนี่ ขอคิวก่อน ออกมาออกมาพอเล่นอย่าแอบ อย่าแอบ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  อย่าแอบ สวัสดีครับอยู่กับผม 14K นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นลาวิลนะครับ เทคนิคยืนเล่นนะครับแบบแข็งๆเลยแหละ ยืนเล่นเจอครับพี่นี่ครับ เหมือนเดิมครับสเต็ปเคลียร์เลนก่อน แล้วก็ถอยครับ มันน่าจะมาเติมสามนะ เหรียญมาน่าจะได้นะ ได้แล้ว อ้าวคิวเดอร์เวท นี่เหียงเลยหมอจังหวะนี้ เคลียร์เลนก่อนค่อยกลับนะครับ เติมเลือดก่อนครับจังหวะนี้ นี่ประเด็นกันอีกแล้ว โอ้ได้หินยิงไว้ดิดึงสวยครับ ไอ้เกือบล้มตาย แท่งโดนต่อนะ โอ้สีขนาดนี้ ตายเลยโอ้แรงมาก น่าจะซดกับคาเฟนี่ได้นะครับ เอากิลเดอร์ก่อนแล้วกันจังหวะนี้ ลาช็อต โอ้โดนเลย รอมันแหลมนะครับ น่าจะหิวคลิปนะ เป็นดิ โอ้โห ดึงแบบ ไอคิวสามร้อย โอ้โหแหลด เอาคืนนะ ล่างสอง ดึงได้ผมเล่นนะ โอ้ ดึงแบบโหดเกิน ดึงแบบนี้บ่ต้องเลื่อน บ่ต้องเลื่อนกันว่าดีเลย ดึงทั้งโดด โอ้โห ดึงกันสุดยอดนะครับ ดึงร้อยเปอร์เซ็นต์บ่นี่ โอ้แรงมากเลยเทล ดึงร้อยเปอร์เซ็นต์บ่นี่ โอ้โห ดึงร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ปิด บ่ปิดแล้วเนี่ย โอ้เจ็บหมดเลยเนี่ย โอ้โห ดึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ดึงคิวเลยเมื่อกี้นี้ โอ้ผมยังบ่เห็นผ่านเลยเกียโอ้โห บัดเป้านิ่งมึงพลาด โอ้ แก้วแนวนี้ โอ้โห ยืนธรรมดา มันยืนเฉยๆ เอ้า โอ้โห ดึงแบบ อยู่พุ่มยังดึงถึก ยอด ขอละบูนี่ ชิ้นสองนี่นะครับ ดูดเลือดสิบเปอร์เซ็นต์ ดูดเลือดแปดเปอร์เซ็นต์นะ สี่ร้อยสิบ อ้าว หิวบ่ หิวบ่เพื่อน หิวบ่ โอ้ ดึงโหดเกิน ยังบ่พร้อมเล่นเลย ไปแล้วจ้า งงงงดิ สุกะเฮายังดิ ดูป้อม โดนได้หน้าหนีบ่มา หายเลยเนี่ย เมดเดินดิ เริ่มสั่งกันแล้วครับทุกคน บ่โดนนะ เออ กลางอาจจะสามนะ กูเดินทั้งแมปแล้ว เฮ้ย ใจเย็นทุกคน อย่าเถียงกันนะ ผมโดนแล้วตอนนี้ ดอกว่าวนะ ตายไปดิ ล็อกเป้าเลย จังไหนก็โดน <laughs> โอ้ เอาป้อมวะ เดี๋ยวนะ บ่ได้สู้กิลเดอร์เด้นะ เกมน้ำออกเป็นดูดเลือดใหญ่นะครับ เดี๋ยวหาบ่เจอ เดี๋ยวไปซอยแรกก่อนครับตอนนี้ น่าจะตายแล้ว โอ้ บ่ตายอะ โอ้โห เม็ดเดียว ยังจะตันโดนเราอีก เออ ดูดเลือดใหญ่ครับ สินสาม ดึงได้เล่นนะ เล่นกับแก๊กครับ ตานี่ น่าจะรู้ โอ้ ช็อกหมดเลยอะ โอ้ เทล เทลฟาร์ม เทลฟาร์มครับ ยืนแหลกเลย จังไดก็โดน โอ้ มันตีบ่โดนนี่ว่ามันเนี่ย บ่โดนอีกแล้ว โอ้ จะดัน ขอไฟนำก่อนแล้วกันนะ ค่อยดันที่หลังเล่นนี่ ขอคิวก่อน ออกมา ออกมา พอเล่นอย่าแอบ อย่าแอบ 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 อ้าว โอ้ แทงป้อม โอ้โห บ่น่าเปิดเลยครับ จำชื่อครูไว้ โดนแล้วอันติ อืม ต้องเอาของไงล่ะ พลิกได้นี่ แต่ไฟอีกแล้วนี่ ไม่ทันแล้ว โอ้ เลือดเต็มหมดเลย เออ เข้าก็ได้ โอ้ อิหยัง หลายอีหลี มันล่อซื้ออะครับทุกคน ไม่ได้เลยซุมนี้ เหลี่ยมมันเยอะ ขอซะแดง ขอละ กราบละ โอ้ อืม คันได้แดงยังพอได้เนิร์ด โอ้ บ่โดนเลยนะ โอ้ เทวเกิด เทวเกิด โอ้ โดดสวย อืม ดึงไปหนึ่งดอกแจกคืน โอ้ มีแต่ตัวแรงๆเลย โอ้โห เหลือแต่ตัวแรงๆ เรียบร้อยครับพี่นี่ บ่ตายอีก บ่แท้เรียบร้อย อืม ดึงมาเพื่อน ตัวดึงดีทั้งเกมแล้ว นี่ เน็ตเกม บ่ได้แล้ว ขึ้นบ้านบ่ได้ครับ เออ โอ้ ว่าสิไปตีก็ ทรงบ่คือแล้ว เออ ชิ้นสุดท้ายเป็นก่อเกิดนะครับ เอ้า ดึงโดนเฉย โอ้ย ได้แก๊ก หลบหลบ หาตำแหน่งยิงนะครับ โอ้ย แก๊กเอาไปสอง เอาไปเข้าไปตายอะ โอ้ เรียงอลีโดนยังนี่ ขึ้นบ้านบ่ได้ครับ ทั้งกาลี่ทั้งคาฟินี่เหี้ย ยากแล้ว เรื่องก็เกิดอยู่ไสหนอ ไปเลย เอ้า บ่ได้ออกล่างที่หมอนี่ ตายเท่านั้นแหละ คล่องก่อนเพื่อนๆ แอปสิไปทิมหาเดี๋ยวนี้ โอ้ย เข้ามาเดี๋ยวเนาะ ทีละคนครับ แต่นายแท้ ขอลาช็อตอีกเนี่ย โอ้ ไปทันบอลนี่ โอ้ ตายอ่ะ เลี่ยงมากกะลี่ บ่ บ่ซ่าเล่นแกเอ้า เอ้า หน้าแข่งบ่นี่ บ่ตาย โอ้โห เรียบร้อย เบิดยังอันตีกะลี ยังบ่เบิด โอ้โห เรียบร้อย เสียกลาง เสียล่าง บ่โดน โอ้ สามทางก่อนละ ยื้อ เจ็บ ดึงแบบนี้ไผสิตามเจ้านี่ ดึงมาขายเนี่ย เอ้า โอ้โห แจกนี่ไผน้อ ดึงแม่นมากครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ ลาวิลยืนเล่น ต้นเกมแบบแกกเล่นดีนะ แบบดึงแม่นนะ ผมเลยได้เล่น ดาเมจสามสิบสามนะ เอ็ม วี พี ครับ แบบสเต็ปยิงแรงๆก็สองซะก่อนนะครับ โซโล่แล้วก็ค่อยหนึ่งนะ มันจะยิงง่าย อืม สงสัยเหมือนกันแก๊กนี่ไผน้อ เล่นดีนะ สิบหกคิวครับ ตายสามแอสซิสต์ไปสิบเจ็ดตัว โอ้ใครแอดมาวะ โอ้แก๊กแอดมา โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว ออกของกันนี้นะครับ ถ้าเจอคาฟินีนะกดได้นะครับ ลาวิวมันสนามคาฟินีนะ ต้นเกม ไอเทมกับรูนกับพลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะ ก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ นี่นะครับ ลาวิลยืนเล่น